สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับ ช่องน้องบัวฟองเชียงตุงอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้มาแต่เช้าเลยอากาศก็แบบหนาวหนาวนิดนึงอะทุกคนคือแบบตอนนี้7 8 โมงจะ8 โมงเอ้ยไม่ใช่7:30แล้วนะคะ คือแบบหมอกเหมือยังมีอยู่อะทุกคน ทุกคนเห็นไหมอะ นี่นะคะมันจะเข้าฤดูหนาวแล้วนะ คิดว่ามันจะหนาวแล้วทุกคนฝนไม่ตกแล้วดีใจ <laughs> ถ้าฝนตกนี่จะออกไปไหนก็ยาก เนาะจะไปไหนก็แบบ ยากเหมือนกันอะถ้าหนาวนี่ไม่ค่อยยาก แต่ตอนนี้นี่เหมือน มันก็ หนาวมานิดนึง ตื่นมาก็มีหมอกมีเหมยอะไรประมาณเนี้ยก็ตื่นมาแต่เช้าก็ตอนนี้ยังไม่หายเลย7:30แล้วจะ8 โมงแล้ว ยังมีอยู่เลยนะ คือแบบหนาวหนาวอยู่เลยนะคะ วันนี้มาเปิดกล้องเราจะ ไป ถ่ายอะไรให้พี่ FC ชมกันนะ ถ่ายไก่ดีไหม <laughs> ไม่ใช่นะคะ ดูไก่สิทุกคน โอ้มีแต่ไก่ นี่เห็นไหมคะ นี่จะเป็นไก่น้องบัวพอง ที่ว่านเลยนะคะ ทุกคนคือแบบถ้าน้องไลฟ์สดหรือว่า คุยในไลฟ์สดแบบนี้ แล้วก็ถ่ายคลิปนะคะ จะยินแต่เสียงไก่ก็แก๊กแก๊ก กระเนิกแบบนี้นะคะ <laughs> นี่นะคะ ก็มันจะมีไก่ เดี๋ยวแป๊บ มันจะมีไก่แบบอยู่ในนี้ แบบวันนี้เราจะพาไปชมที่ไหนเนาะจะเดินออกไปดูว่า ข้างๆว่านแบบนี้เขาจะมี ตอนเช้าแบบนี้นะคะ เขาจะทำอะไรกัน เราไปดูวิถีชีวิตของเขาว่าเขาทำอะไรกันนะคะ เราจะเดินออกไปตอนเช้า ถ้าตอนเช้าแบบนี้ก็ ทุกวันนี้จะ ทำกับข้าวนะคะ ก็วันนี้ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เลยจะออกไปเดินเล่นทำเสร็จเรียบร้อยตอนเช้า แบบเช้าๆแบบนี้ก็จะออกไปเดินเล่นดูว่าวิถีชีวิตคนข้างๆบ้านอ่ะ ก็เขาก็จะทำอะไรบ้างนะคะ ไปชมกันนะคะ วันนี้มาดูไก่ก่อนว่าจะมีเยอะไหม ว่าตัวไหนจับลงหม้อได้บ้าง <laughs> หยอกเล่นหยอกเล่นค่ะ <laughs> ค่ะ ไปชมกันนะคะ นี่นะคะ ทุกคนนี่ก็จะเป็นไก่ที่บ้านน้อง ถ้าน้องไลฟ์สดหรือว่าทำอะไรแบบเนี้ย ถ่ายคลิปแบบเนี้ยมันจะ ชอบร้องก็ก็กักกักแบบเสียงดังแบบเนี้ย มันคือแบบ รบกวนน้อง ไม่ใช่รบกวนหรอกแค่แบบมันจะแข่งกับน้องอะทุกคนแข่งกับน้องว่า ใครจะเสียงดังกว่าใครมาลองแข่งกันดูสิแบบเนี้ย <laughs> นะคะ ดูสิมันก็เยอะอยู่นะคะ นี่จะเป็นไก่เมือง ไก่ในเมือง ไก่แบบเลี้ยงข้าวอย่างเดียว ไม่เลี้ยงอาหารแบบนี้นะคะ เลี้ยงผักด้วย ตอนนี้ก็ ตัวเท่าๆกันเดียวเนาะทุกคน คือแบบตัวเล็กก็มีแค่นิดเดียว ตัวใหญ่ก็ ไม่ค่อยมี มีแต่ตัวเท่ากันแบบพอดีพอดีแบบเนี้ย ไปดูกันวิถีชีวิตคนข้างๆบ้าน นี่ก็จะเป็น ต้นกล้วยต้น มะม่วง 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 ปิดประตูก่อนอุ๊บ ติ้ง ถ้าเราจะเปิดประตูก็ก๊อกก๊อกไก่ตื่นยัง <laughs> แล้วเล่น เขาไม่รู้เรื่อง <laughs> ไปดูกันค่ะ โอ้โอ้ ย่าตื่นหรือยังเนาะ <coughs> ย่าตื่นหรือยัง เดี๋ยวเราก็ค่อยมาบ้านย่า ตอนนี้จะไป เราไปดูย่าก่อน ไอ
อ่า โห
เฮ้ยช่างเนี่ย
หนังเนี่ย
ไม่ต้อง
ไม่รู้ว่า
เฮ้ย อีช่างนะ อันนี้อ่ะ
ไม่นายนะ
น้อยนาน้อยนายเนาะ
เหมือนได้ <laughs> น้อยหนาทุกคน คือแบบ น้อยหนานี่นะคะ ย่าจะกินอ๋อย่าจะกับข้าวทุกวันเลย ถ้าได้แบบนี้ มันต้องอร่อยอยู่แล้ว ลูกสาวเขาซื้อมาจากเมืองเจมเลยนะทุกคน
ใช่ใช่
<laughs> ซื้อมาตั้งไกลแบบเนี้ย
เจมอ่ะ
กินกับข้าวเลยทุกคน
กับข้าวมันจะอร่อยดีอ่ะ
อาจจะอร่อยอาจจะอร่อยนะคะ
จะอร่อยอ่ะ
เคยกินกันไหมคะ แบบน้อยหน่ากับข้าวอ่ะย่านี่กินบ่อยโอ้นี่สุกละ <laughs> นี่สุกละ จะทำอะไรคะเนี่ย
ทำหน่อไม้คู่
หน่อไม้โค <laughs> หน่อไม้ผัดได้เหรอ
ฮะ
นี่ทุกคน มีเมนูอะไรวันนี้ กินกับข้าวอะไรบ้าง มันย่า อ๋อ มีวิถีชีวิตอีกบ้านหนึ่งทุกคน คือแบบปุตตาเฮ็ดซังเนี่ยอ๋อ ซองสลากอ่ะ ทุกคนเคยได้เห็นไหมคะ สารซองที่แบบ อันตาลซองสลากนี่เป็นตาลในหว่าที่อีกยะ เราไปตาโอ้
ตั้งในวางนี่นะที่เขา
มันใจถ้าตัน เหมือนเลื่อน เหมือนต่างเลื่อนอะไรหรอ
ไหนตั้งมันนั่นเลย
อ๋อถวายตอนไหนก็ได้นะคะ
เขาเลี้ยงตั้งหมดเลย
อ๋อค่ะคิดว่า ถวายแค่ในบ่าแบบเนี้ยไม่ใช่นะคะ นี่ ก็สาร อันซองสลากอะทุกคน ซองสลากก็คือ
เราถูกสัมภาษณ์หู หูนะ
ซองสลากกับซองสลากก็เยอะตังไทยไม่มีอ่ะ
ใครก็ว่ารู้หมดแล้ว
สารซองที่แต่ไม่แน่ใจตังไทยนี่น่าจำ
เขาอย่างนี้ ใครก็บ่เฮ็ดแล้วนะที่ออกเขา
เฮ็ดอยู่อะ ตานอยู่อะ
เออในออกในพี่ออกนะ
เนี่ยคน ทางไทยเขา
เป็นบนในหมู่แล้วเขาหันออก
ซองสลากอะคือแบบมันจะมีเราไปถวายแบบนี้มันก็ จะใส่อะไรเหมือน อะไรลงไปหมดเลยข่าขิงข้าวอะไรเนี่ยเนาะข่าขิง ใช่ดิเนาะใส่ในมันไหน นะ เป็นใส่สักในมันทาซองสลากทาเป็นแฮนเนี่ย
ในมันเนี่ย ในมันก็ มากอใช้ทุดินใช้อ้อยใช้
มักเกาะถั่วลิสงอ้อย
ใช้ที่ ต้นขิง
ต้นข่าต้นขิงอ่ะ
ข้าวต้นขิงจักไข่ใช้ที่เนี้ย
ตะไคร้ ตะไคร้อะไรประมาณเนี้ย
เงินก็ใช้กัน
เงินนะ
เงินก็ไผ่
ออกกระไพ
กับไผ่เงินก็บ่ใช้กัน
ใส่เยอะเลย
หาเจ็ดที่
ผ้าเช็ด
หาเจ็ดใช้ที่ใช้ หาเจ็ดที่เนื้อมันใช้ใช่ไหม
อ๋อ
อันนี้ปันมาบอกอันนี้ใช้เนี่ยเงินก็ใช้หาเงินอะไร
ใส่เยอะมากเลยนะคะให้เต็มเต็มนี้เลย แล้วก็ ไปถวายที่วัดนะคะ เขาเรียกซองสลากนะคะทางนี้ สวยงามมากเลยที่สารหลายอันนี่
หาชีวิตนี่เลย
50เลยนะคะวันหนึ่งซ้ำเย่าหลายอันน่ะ
ไอ้วันมันชิบไปกันเช้าเหรอ
โอ้ 10 ซาวเลย
เช้าไม่ยอมกัน
โอ้20เลยนะคะทุกคน
นี่ยอมชิบเลย
คือแบบ สารแค่3 วันก็เสร็จเรียบร้อย <laughs> ตอนนี้ก็เสร็จ
ตัววันนี้มันยอม
ก็สารเหมือนนี้แก
ทำไปกัน
อยากลองสารบ้างจัง มันก็เหมือนจะง่ายอยู่นะทุกคนดูสิ เหมือนจะง่ายแต่ทำมาก็ยาก <laughs> 1 2 3 4 5 6 6นะคะ ก็สารเหมือนนี่กันเลยเนาะยาว6
มันนี่ก็
อันเนี่ยว่ะ อ๋อ นี่ตี้เฮ็ดอันนั่นมันไว้เนาะ อันตังกวนไว้
มันไม่กวนไว้ มันได้ที่เจ้าเฮ็ดว่าตรงบ้านนั่น
อ๋อ ทำทางก้นมันไว้ แล้วก็มาต่อ ต่อ ต่อ แล้วก็ได้หนึ่งอันนะคะ
อันนี้มันนะเนาะ
อ๋อ นี่จะปักข้างบน แล้วก็เอาปับปิด ผ้าเช็ด หรือว่าตังเหมือนนี้นะคะ ปากกาอะไร
เป็นของสลากสูงกว่านี้เนาะ
เออ มือเปิ้นแฮนมากันเนอะ เขาไม่แฮนเนอะ
แฮนมา 14 ก็
14 อะ อ๋อ
มันเป็นวัดตรงก็เรามัน
นี่นะคะ
ทำที่ตั้ง
วิถีชีวิตตอนเช้า <laughs> ข้างๆ บ้าน ข้างๆ บ้านน้องเลย บ้านน้องจะอยู่นู่น เห็นไหมคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศที่ข้างบ้านน้อง ได้เห็นซองไหม เห็นซองที่นู่นไหมคะ นี่ก็จะเป็นผู้ตาสานนะคะ นี่ มีผักหน่อ ต้นอะไรเนี่ย ต้นมะขอ เงียบเจี๊ยบ <laughs> น้องคิดว่าเป็นเฉพาะเข้าพรรษา ถึงออกพรรษานี้ถวายได้นะ ซองสลาก แต่ไม่ใช่นะคะทุกคน คือแบบ ถวายตอนไหนก็ได้ ดูวันดีแล้วก็ถวายแบบนี้ งานสาน งานฝีมือ <laughs> โอเค เราไปต่อเลย
นี่จะเป็นวิธีสาน ดู ดูทุกคน ทำเป็นไหม ดูแล้วทำเป็นไหมคะ เหมือนง่ายอยู่นะ แต่ก็เสร็จเยอะแล้วอะ เพิ่งทำตอนเช้านี่เองนะ
ทุกคน อยากกินน้อยหน่ากับข้าว <laughs> นี่นะคะ จังหวาน
หวานเลยนะ
อีนะ อี เฮ็ดอี เฮ็ดอี
เฮ็ดว่ะ เอ้ย ไม่เฮ็ดอะ
<laughs>
อร่อย
อร่อย
อร่อย อร่อย อร่อย อร่อยวะ มากินกับย่าไหมทุกคน แต่น้องกินแล้วไม่รู้รสชาติหรอก กินกับข้าวไหนหนากินกับข้าวอ่ะ ดูสิ อันนี้จะ หน่อมีไหน หน่อยังมี
นั่นน่ะ เอ๊ะ
ทำกับข้าว ไม่ต้องออกไปซื้อไกลเลย
ไปซื้อไกลเลย เอาไปซื้อ
ขายถึงบ้าน อยากกินอะไรก็ได้นะคะ ขายแบบไส้กรอกอะไร ขาไก่ปีกไก่อะไรประมาณนี้ เยอะมาก ตอนนี้แดดก็ออกแล้ว ยังมาปอกมาเตอะ เปิ้นเปิดอันจองนี่คือ
เฮงหนึ่ง
เฮงหนึ่ง
เอาสองเฮง
เอาเฮงก็ได้เยอะเพื่อนมากินจุ๊บนะ
เอากันเลยก็ได้
เออ
เดี๋ยวไปเช็ค
นี่เฮงจัด เอาเลย นี่นิดเดียว แต่ก็พอท้อง ไปแล้ว เออ ทุกคนเนี่ย เมื่อกี้หนูคิดว่าเป็นไอ้สกอมะเขือส้มอะ มะเขือส้ม
หน่อไม้
สัง
เออ มันใช่ เออ ว่ามันที่ไหนยันเหยียบจุ้งยิ่งชอบเลยนะ
แม่เรียก อันน่ะ กำไทยอะ ปะลืมเนี่ย เออ ลืมมา เออ ทุกคนลืมแล้ว มะเขือเทศ
ที่ว่าใช่ครับ ที่ว่า
นี่จะเป็นหน่อไม้ทุกคน คือแบบเมื่อกี้น้องคิดว่าเป็นมะเขือเทศนั่นนะ เนี่ย เนื้อเป็นหน่อไม้เลยนะคะ อ้าว ไม่รู้สำหรับใคร ที่น้องวัวพองรอคอยก็มาถึงแล้วค่ะทุกคน คือวันอะไรอะ <laughs> วันฝนตกนั่นเอง แทนแทนแทน วันฝนตกนั่นเองนะคะ คือแบบแดดร้อน ทุกวันก็แดดร้อนมาก วันนี้ฝนตกค่ะ มีความสุขมาก <laughs> ฝนตกมีความสุขมากนะคะ นี่ ฝนตก ลม มีลมด้วยทุกคน นี่คือวันที่น้องรอคอย ถ้าฝนตกก็ว่าฝนตก ถ้าแดดร้อนก็ว่าแดดร้อน อะไรก็ไม่รู้เนาะ คนเรา <laughs> ตอนนี้ฝนตกก็เย็น ถ้าแดดร้อนก็ร้อนมาก แบบนี้นะคะ บ่นไปบ่นมา ถ้าฝนตกมากก็ไปไหนไม่ได้เลย ถ้าแดดร้อนมากก็ไปไหนไม่ได้เลย อะไรประมาณเนี้ย <laughs> นะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้น้องวัวพองด้วยนะคะ ติดตามชมคลิปน้องไปนานๆนะ เอ้ย ไม่ใช่ ไปตลอดนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ